ครับสวัสดีกันอีกครั้งครับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดต่อแลกเปลี่ยนเช่าบูชาพระเครื่องกับลุงโตนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรื่องการจัดส่งไม่ต้องห่วงนะครับลุงโตก็ รีบจัดส่งให้อย่างรวดเร็วนะครับแพ็คกล่องพัสดุเสร็จก็ออกไปส่งให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็สะดวกนะครับเพื่อนๆการจัดส่งพัสดุต่างๆนะครับ มี บริษัทเอกชนต่างๆก็เปิดบริการใหญ่ๆหลายเจ้านะครับ ส่งได้ยันถึง หนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับบาง บางเจ้านี้เปิดบริการถึงสามทุ่มนะครับเพื่อนๆบ้านลุงโตก็ มีทุกเจ้านะครับใกล้ๆบ้านนะครับออกไปส่งให้เพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีพระ ให้ชมให้ศึกษาอยู่ หลายรุ่นหลายองค์นะครับลุงโตก็ ไป เช่า มาอีกต่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆจาก เพื่อนๆที่ให้เช่าบูชาพระเครื่องด้วยกันนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้ทุกรุ่นทุกองค์นะครับ พระลุงโตนี่จะเริ่ม จากราคาหกร้อยนะครับ หกร้อยนี่คือเลี่ยมเลเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เลี่ยมเลเซอร์ปัจจุบันนี้จะสองร้อยนะครับเพื่อนๆยกเว้นว่าเราไปเลี่ยมจำนวนมากนะครับถึงจะได้ส่วนลด แต่ถ้าไปเลี่ยมตามร้านทองนะครับก็สามร้อยขึ้นนะครับปัจจุบันนี้ ชมพระกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้มีอะไรบ้างได้อะไรมาบ้างก็ชมพระเลยนะครับ เริ่มจากหกร้อยก่อนนะครับพระลุงโตก็จะเริ่มจากหกร้อยนะครับเพื่อนๆเหรียญพุทโธนะครับ พุท โธเลี่ยมเลเซอร์ให้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับพุทโธ หกร้อยบาทนี่รวมค่าส่งนะครับค่าส่งก็อีกห้าสิบแล้วนะครับ หกร้อยนี่รวมค่าส่งนะครับให้ลูกให้หลานปีใหม่นะครับบูชาขึ้นคอ ช่วงเทศกาลปีใหม่ต่างๆแล้วก็เอาวัตถุมงคลเข้าบ้านจะเป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับเพื่อนๆหรือให้ลูกให้หลานนะครับ ญาติพี่น้องขึ้นคอได้เลยนะครับ วัตถุมงคลครับ ปรกแปดรอบนะครับ ปรกใบมะขามแปดรอบนะพัดชุบแปดรอบนี้ปลุกเสกหลายวาระ มากนะครับจนสิ้นไตรมาสนะครับ ถึง นำออกมาให้เช่าบูชาทำบุญนะครับ พระเครื่องที่ทางหลวงปู่เมตตาปลุกเสก ให้พุทธศาสนิกชนเช่าบูชานะครับ ล้วนแต่ นำรายได้นะครับ สร้างโบสถ์สร้างวิหารทั้งสิ้นนะครับ ตามเจตนาของหลวงปู่นะครับ ปกนี้ก็แปดร้อยนะเอ้ยหกร้อยนะครับเพื่อนๆเลี่ยมเลี่ยมให้เรียบร้อยพระชุดแปดรอบ หกร้อยบาทลุงโตก็มีสี่รุ่นนะครับ เม็ดแตงนะครับเม็ดแตงแปดรอบ หกร้อย เม็ดแตงปีห้าห้านี่ เม็ดแตงปีห้าห้านะครับงานผ้าป่าปีห้าห้าอันนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ก็หกร้อยบาทเลี่ยมเรียบร้อยเลยนะครับ ถัดมาเป็นเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยตอนนี้ลุงโตก็มี สามรุ่นแต่ว่าขอค่าส่งหน่อยนะครับ เก้าร้อยแต่บวกค่าส่งอีกห้าสิบหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะ ค่าไปเลี่ยมนี้ก็สองร้อยนะครับค่าเลี่ยม สร้างพระมหาเจดีย์นะครับข้าวหลามตัดตัดสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปเลยนะครับ ข้าวหลามตัดสร้างพระมหาเจดีย์เก้าร้อยห้าสิบนะครับรวมค่าส่ง ลมเย็นปีห้าสองนะครับเป็น พระที่หลวงปู่ปลุกเสก ให้นานมากเลยนะครับกว่าจะให้บูชานะครับ ลมเย็นปีห้าสองจะเป็นทองแดงลมดำนะครับรุ่นนี้ส่องให้ ชมกันหลายรอบแล้วนะครับเหรียญลมเย็นมีเกนะครับรุ่นนี้ เหรียญแท้จัดหนาๆนะครับสังคตินี้จะนูนใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นหลวงปู่หันข้างแบบครึ่งองค์นะครับเพื่อนๆใบหูก็จะหนานะครับ หูเหรียญจะเจาะรู เล็กนะครับพอดีกับห่วงนะครับองค์นี้หลวงโตเลี่ยมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเก้าร้อยห้าสิบรวมค่าส่งนะครับ องค์นี้ก็ ห้าสี่นะครับ เสมาเต็มองค์ปีห้าสี่เป็นเสมาเต็มองค์พิมพ์แรกนะครับ วัดล่างหมันเลยนะครับ ปีห้าสี่ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบนี้ลุงโตก็มีสามรุ่นนะครับ ถัดมาก็เป็นพันสามนะครับพันสามผิวจะ เก่าเก็บหน่อยนะครับองค์นี้ก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับผิวไฟแดงๆยังมีอยู่นะครับแต่ว่าผิวซีดลงหน่อย พันสามนะครับเหรียญเราสู้ปีห้าห้านะครับ องค์นี้ก็ พันสามผิว เก่าหน่อยนะครับองค์นี้ลุงโต เลี่ยมเลเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วที่ไปเลี่ยมมาเป็นเลี่ยมรักษาผิวนะครับเพื่อนๆไม่ได้เลี่ยมใช้งานเลย เวลาเลี่ยมเราหยิบส่อง หยิบส่องอะไรก็ง่ายนะครับก็เลยไปเลี่ยมมาให้เรียบร้อยเลย พันสามอีกสององค์นะครับ พันสามเลี่ยมแล้ว เจ้าสัวนะครับองค์นี้ก็เลี่ยม ค่าเลี่ยมไปสองร้อยแล้วนะครับ ค่าส่งนี่ห้าสิบนะครับ ก็เป็นพันสามนะครับเพื่อนๆไปรับมานี่ก็ ราคาก็หลักพันเหมือนกันนะครับไปไปรับพระมา เจ้าสัวแปดรอบนะครับเป็นพระชุดแปดรอบ พันสามก็มีหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆ ทักมาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆบางท่านก็ ถามว่าลุงโต หาพระมาแล้วลดราคาได้อีกไหม บางรุ่นก็ลดได้นะครับลุงโตก็อยากจะให้ไว้บูชานะครับ ก็บอกตรงๆว่าก็ต้องบวกนิดนึงนะครับเป็นค่าเดินทางค่า รถไปหาไปส่องพระมาให้เพื่อนๆนะครับ คือลุงโตก็ไปเช่ามาต่อ อีกทีหนึ่งนะครับ เหรียญเจริญพรล่างนะครับ พันสามรวมค่าส่งนะครับ ก็บวกลบได้อีกนิดนึงนะครับทักมาอีกทีหนึ่งนะครับ องค์นี้ก็เลี่ยมใส่จีวรหลวงปู่นี่หลายรุ่นเลยนะครับ เหรียญ ลาภผลพุนทวีนะครับ เลี่ยมใส่จีวรหลวงปู่นะครับพันสามนะครับ ตามความสวยของผิวเหรียญนะครับเพื่อนๆรุ่นยอดนิยมในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ แรงตั้งแต่ออกเลยนะครับเนื่องจากเป็นเลขมหามงคลเลขอายุหลวงปู่ มีเลขเก้าเก้านะครับ อยู่ที่หน้าเหรียญใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นเลขมงคล ของคนไทยเลยนะครับมหามงคลเลยเก้าสิบเก้า ปีนะครับรุ่นเก้าสิบเก้า ลุงโตว่าพระเกจิคณาจารย์ใน เมืองไทยตอนนี้ ไม่ค่อยเจอนะครับที่จะมี พระเครื่อง รุ่นเก้าสิบเก้านะครับเพื่อนๆ เก้าสิบเก้าปีนี้ก็ หายากนะครับ มีองค์หลวงปู่แพ้วนะครับที่ทำรุ่น มีพระเครื่อง ให้บูชานะครับในรุ่นเก้าสิบเก้า เนื้อเงินลุงโตก็หาไม่ค่อยเจอนะครับเพื่อนๆที่พอหาได้ก็เป็นเนื้อนวะ ก็ทักมาหลายคนบอกว่า ให้ไปหาเนื้อเงิน มาด้วยครับลุงโตครับ แต่เนื้อทองแดงที่ลุงโตเลี่ยมใส่จีวรให้ นี่ขอเป็นพันห้ารวมค่าส่งนะครับรวมค่าส่งเลี่ยมเลเซอร์ ใส่จีวรนะครับ ค่าส่งห้าสิบนี่ก็รวมอยู่ในพันห้านะครับเพื่อน ห่วงเชื่อม นานๆเจอทีนะครับห่วงเชื่อมจะต่อโค้ดตอกหมายเลข หมดนะครับตั้งแต่เนื้อทองแดงเลยนะครับเหรียญห่วงเชื่อม ห่วงเชื่อมนี่ก็มีเกนะครับ ส่องดูที่ห่วงนะครับจะเป็นเกล็ด เกล็ดพับเลยนะครับห่วงเชื่อม ถ้าท่านได้ ติดตามลุงโตก็ส่องให้ชมกันหลายรอบนะครับ ห่วงเชื่อม ห่วงจะพับเป็นเกล็ด เลยนะครับเพื่อน พันเก้านะครับเลี่ยมให้เรียบร้อยเลยนะครับ เนื้อทองฝาบาทข้าวหลามตัดหลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วปีห้าแปดนะครับ พันห้านะครับ ทองฝาบาทลุงโตก็มีหลายรุ่นนะครับ ทองฝาบาท ที่เลี่ยมไว้ตอนนี้พระลุงโตก็เอาไปเลี่ยมมาเลยนะครับเพื่อนๆเช่าบูชาไปจะได้บูชาขึ้นคอหรือเก็บรักษาไว้ ได้เลยนะครับ ป่าตาลพันห้านะครับ ทองฝาบาทมีอะไรเพิ่มบ้าง มีเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์ปีหกหนึ่งนะครับรุ่นนี้ทองฝาบาทสร้างน้อยมากนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ห้า องค์นะครับรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ เช่าบูชากัน สองพันห้าร้อย ยันสวนเก้าเก้าวันนี้ก็มีให้ชมสามเนื้อนะครับเพื่อนๆทองฝาบาท สามพัน นะครับ เฮงเฮงรวยรวยสองทองฝาบาทนะครับก็ สามพัน นะครับของโต เจ้าสัวทองฝาบาทเลี่ยมเลเซอร์แล้วนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับบวกลบได้นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ใบสาเกนะครับ สามพัน นะครับ สร้าง สามพัน องค์นะครับใบสาเกทองฝาบาท เลี่ยมเงินนะครับเจริญพรล่างเลี่ยมเงิน สอง สามพันห้า นะครับ สามพันห้า ค่าเลี่ยมเงินอันนี้เลี่ยมเงินหนานะครับที่ลุงโตไปเช่า บูชาต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ จะเลินพรล่างอันนี้เลี่ยมพลาสติกก็ สองพันห้าร้อย นะครับเลี่ยมเงิน สามพันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆ เริ่มหายากสุดแล้วนะครับตอนนี้ สี่พัน นะครับที่ลุงโตเปิดไว้ ก็ไปรับมาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆรุ่นสุดท้ายนะครับเนื้อทองฝาบาท พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ต่อโค้ดคำว่าแพ้วนะครับเพื่อนๆรุ่นสุดท้ายปีห้าหกไม่มีการสร้างอีกแล้วนะครับ พิมพ์เล็กจะเป็นโค้ดผอพึ่งนะครับพิมพ์ใหญ่ จะอ่านออกนะครับเป็นคำว่าแพ้วนะครับพิมพ์ใหญ่ หายากกันแล้วนะครับตอนนี้ รุ่นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ประสบการณ์เยอะนะครับรุ่นนี้ เก็บ ให้ลูกให้หลานเป็นมรดกถึงลูกถึงหลานได้เลยนะครับ ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายลุงโตก็ มีพิมพ์เล็กทองแดงนะครับที่เลี่ยมเลเซอร์มาแล้วก็จะ สองพัน นะครับ รุ่นสุดท้ายถ้าพิมพ์ใหญ่ทองแดงนะครับ เลี่ยมแล้วใส่จีวรหลวงปู่นะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับเพื่อนๆ มีเหรียญ เพชรกับสองนะครับเพชรกับสองทองแดงนี่ก็ เลี่ยมเลเซอร์ใส่จีวรหลวงปู่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย รวมค่าส่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็มีให้ชมเยอะนะครับ มีเปิดโลกทองแดงเลี่ยมแล้วนะครับเปิดโลกทองแดงมีเลี่ยมกับไม่เลี่ยมนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็ทักมา อีกทีนึงนะครับเพื่อนๆ เนื้อทองฝาบาทเนื้อนวะวันนี้ก็ มี เหรียญพระเจ้าตากนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เป็นอีกรุ่นที่มีผิวรุ้งนะครับเพื่อนลุงโตเลยเลี่ยมเลี่ยมเลเซอร์เก็บไปเลยนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับของลุงโต เนื้อนวะ เนื้อนวะนี่ก็มี เจริญพรล่างนวะนะครับ ถ้าเป็นเลขสวยนี่ก็ สามพัน นะครับ สามพัน เลี่ยมให้แล้วนะครับ อันนี้ผูกพัทธสีมานะครับ ผูกพัทธสีมา เนื้อนวะนะครับ แต่ผิวเริ่มเป็นโทนสีรุ้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆ ผูกพัทธสีมานวะ สองพันห้าร้อย เลี่ยมพร้อมเลี่ยมให้เรียบร้อยเลยนะครับ องค์นี้จะเป็น ใบสาเกเนื้อนวะนะครับ องค์นี้ ผิวหน้ามีผิวปลอดเลยนะครับ เป็นผิวปลอดวาวๆขึ้นมาเลย ด้านหลังนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับ ใบสาเกเนื้อนวะ องค์นี้ก็เป็น เจ้าสัวนวะ อันนี้เป็นเลขสวยสามหลักลงท้ายด้วยเก้าเลยนะครับ องค์นี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ เลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินลุงโตก็ได้มาก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ หลายรุ่นหลายองค์นะครับ เลี่ยมเงินเนี่ยต้นทุนเลี่ยมเงินนี้พันสามเลยนะครับเพื่อนๆต้นทุนเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินนี้ถ้า โดนเหงื่อไปสักพักก็สีก็จะซีดๆจางๆลงนะครับ แต่ ล้างด้วยน้ำยาได้นะครับ น้ำไม่เข้านะครับ ล้างกรอบอย่างเดียวนะครับ เลี่ยมเงิน เจริญพรล่าง นวะเลี่ยมเงิน สี่พันสาม นะครับเพื่อนๆ สี่พันสาม เลี่ยมเงินลุงโตก็เก็บไว้ หลายรุ่นหลายองค์นะครับ หลายท่านก็ทักมาว่าลุงโตเอามาให้ชมหน่อย มั่งมีสีสุขนะครับ เป็นอีกรุ่นที่ ยอดนิยมและมีประสบการณ์ดีเยอะมากเลยนะครับ มั่งมีสีสุข อันนี้องค์นี้ลุงโตก็เลี่ยมเงินนะครับ จริงๆก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้บูชา ส่วนตัวแต่เพื่อนๆทักมาก็เอามาให้ชมนะครับ ใครจะเช่าบูชาก็ยินดีนะครับ แต่เลี่ยมเงินนี้ต้นทุนถึง พันสามร้อย นะครับเพื่อนๆ หกพันสามร้อย นะครับ หกพันสามร้อย ก็จะเปิดไว้ตามนี้นะครับ เป็นอีกรุ่นที่หายากนะครับ เพชรกับสองเพชรกับหนึ่งถ้าเป็นเนื้อนวะนี่ราคา ไปไกลมากเลยนะครับเพชรกับสององค์นี้เลี่ยมเงินนะครับ เลี่ยมกรอบเงิน พอดีกับองค์พระมากเลยนะครับรุ่นนี้ เพชรกับนี้มีเก๊แบบเนียนๆเกรด เอ เลยนะครับเพื่อนๆจะต้องตอกโค้ด ตอกหมายเลขนะครับ ถ้าเนื้อเนื้อนวะนะครับ หมายเลขก็จะตอกนะครับมีเส้นมีลายอยู่นะครับเพื่อนๆ เพชรกับสองเนื้อ ก็หายากพอสมควรนะครับ เหรียญเพชรกับนะครับ เปลี่ยนคนเป็นหนี้ให้เป็นเศรษฐีนะครับ เหรียญเพชรกับ ตามความเชื่อความศรัทธานะครับ ตามประสบการณ์นะครับที่หลายๆท่าน มีไว้บูชานะครับ เปลี่ยนสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ มีเก๊นะครับเพชรกับใบหน้าหลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ครับเม็ดตากลมๆเลยนะครับเพื่อนๆ สีจะเป็นถ้าเนื้อนวะนะครับส่วนใหญ่นะครับ สีจะเป็นออก ทูโทนนะครับเรียกว่าทูโทนเบาๆเห็นประหลอดเงินนะครับรุ่นนี้ เงินจะเยอะนะครับผสม ก็ เวลา พลิกดูจะเห็นประหลอดเงินเลยนะครับเหรียญเพชรครับ รวมค่าเลี่ยมเงินนะครับเพื่อนๆ หกพัน นะครับของโต หกพัน รวมค่าเลี่ยมเงินแต่องค์นี้เป็นเลขสวยเลยนะครับ ยันสวนเก้าเก้า รุ่นมหามงคลเลยนะครับ เลขสามหลักเลยนะครับองค์นี้ หกพัน นะครับ เดี๋ยวลุงโตส่องให้ชมนะครับ เก้าสิบ องค์นี้บอกตรงๆว่าเป็นเลขสามหลักนะครับปัจจุบันนี้หายากแล้วนะครับเพื่อนๆ ยันสวนเก้าเก้าที่ลุงโตเก็บไว้อีกองค์ เป็นเนื้อเงินนะครับองค์นี้ก็โชว์อย่างเดียวนะครับองค์นี้ เพราะว่าเป็นเลข สวยมากเลยนะครับเป็นเลขสวยมากองค์นี้โชว์นะครับเพื่อนๆ มีเงินก็ ไม่ได้ บูชาไม่ได้ครอบครองนะครับเพราะว่าเจ้าของ เขาไม่ ให้นะครับเจ้าของเขาจะเก็บไว้ดูตัวเลขนะครับเพื่อนๆ สองพันเจ็ดร้อย นะครับองค์นี้ มีเงินก็ ไม่ได้พระนะครับองค์นี้เพราะว่า เป็นองค์ประจำตัวของลุงโตนะครับเอามาโชว์นะครับ สำหรับวันนี้ลุงโตก็ให้ชมให้ศึกษาพระเท่านี้นะครับ เพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ เฮงเฮงรวยรวยเจริญรุ่งเรือง มีความสุขความเจริญเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ